สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์นักสั่งจิตใต้สำนึกและพลังงานบำบัดแบบองค์รวม วันนี้อาจารย์มีข่าวดีจะมาบอกให้กับทุกท่านให้ทราบว่า อาจารย์มีคอร์ส training ออนไลน์ ทุกคืนวันพฤหัสเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ กับหลักสูตรใน ME CLASS Training System ของ m i m e Corporation ซึ่งอาจารย์จะมาส่งต่อองค์ความรู้ความสำเร็จเกี่ยวกับการใช้จิตใต้สำนึก เพื่อพัฒนาศักยภาพชีวิตของพวกเราทุกคน สู่ความสุขความสำเร็จ และสามารถทำให้พวกเราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ออกแบบชีวิตได้กันเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับ พบกับอาจารย์ทุกวันพฤหัสเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณใน ME CLASS Training System ติดตามอาจารย์ตามลิงก์ที่อาจารย์ส่งมาให้ และเราจะพบกันทุกคืนพฤหัสนะครับ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าชีวิตคุณออกแบบได้ ชีวิตคุณมีคุณค่าเมื่อมาหาอาจารย์เอก และพบกับอาจารย์ในโลกของจิตใต้สำนึกสู่ความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จอย่างไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียว พบกันนะครับ สวัสดีครับ